สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR ครับผมสำหรับใครที่หารถยนต์ใช้งานถามกันมามากมายนะครับผมเข้ามากี่คันก็หมดไปนะครับผมคันนี้นะครับแบรนด์จาก Toyota คือ Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้นะครับกว่าจะหามาได้หาค่อนข้างยากนะครับ มีความพิเศษนะครับไม่ใช่ Altis ธรรมดาเหมือนที่ขายกันทั่วไปนะครับผมมันไม่ได้พิเศษอะไรไปมากกว่านั้นหรอกครับมันเป็นรถ หนึ่งจุดแปด นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับระบบจัดหนักจัดเต็มปี สองพันสาม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ที่ผมบอกว่าแตกต่างจากคนอื่นนะครับผมมันหายากคือคันนี้จะเป็นเบาะคนขับที่เป็นปรับไฟฟ้าซึ่งมีน้อยมากใน Toyota Corolla Altis ที่ทาง Toyota ได้ใส่มาและที่สำคัญเบาะไม่ใช่แค่ปรับไฟฟ้ายังเป็นเบาะนวดไฟฟ้าด้วยนะครับผมใครที่ชอบเมื่อยหลังเวลาขับรถไกลๆนะครับคันนี้มีระบบนวดให้ด้วยนะฮะไม่ต้องไปเสียเงินลงองลงอ่างนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์นวดนะครับขับรถไปเที่ยวนะครับก็นวดไปเลยนะฮะไฟท้ายเป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนิ่มเงียบเราจัดการซ่อมโช้คให้ใหม่ทั้งสี่ต้นนะครับผมแอร์เย็นนะฮะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานเบาะหนังเดิมจากโรงงานมีม่านหลังแบบดึงด้วยนะครับผมนี่นะฮะสีสันโดยรวมก็เงาฉ่ำนะครับมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นอย่างฝากระโปรงหน้าก็จะมีสะเก็ดหินบ้างตามการใช้งานคันนี้ตกแต่งสเกิร์ตมารอบคันด้วยนะครับผมดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กสองฝั่งที่พวงมาลัยและฝั่งคนนั่งข้างยางดอกหนาๆยี่ห้อโยโกฮาม่าปีไม่ลึกดอกหนาๆใช้งานกันได้อีกยาวหลายปีเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในกันบ้างนะครับภายในก็เป็นออปชั่นแบบตัวท็อปแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับผมไฟหน้าก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับเป็นระดับไฟได้นะครับผมและก็คอนโซลกลางก็จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดเหมือนรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยนะครับคอนโซลกลางก็จะมีระบบการลื่นไถลมีระบบนวดนะครับผมนั่นเนี่ยฮะเบาะไฟฟ้านี่นะครับเบาะไฟฟ้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะหนังทั้งสี่ตัวอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับสะอาดสะอ้านเราทำการสปาภายในสปาเบาะให้ครบหมดแล้วนะครับผมแล้วก็มีม่านหลังแบบดึงส่วนเบาะหลังก็สามารถพับลงมาได้นะครับแบบ หกสิบ สี่สิบ สามารถยัดของยาวๆจากด้านหลังห้องสัมภาระเข้ามาในตัวรถได้นะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องโดยสารกันบ้างนะครับห้องโดยสารก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานไม่มีการแต่งทำสีแต่อย่างใดนะครับนี่นะฮะสวยงามนะครับฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานนะครับในส่วนของยางอะไหล่หลุมอะไหล่แม่แรงก็มีให้ครบไม่เคยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดด้วยนะฮะเป็นรถใช้น้ำมันล้วนตั้งแต่กำเนิดนะครับไม่เคยเจาะติดแก๊สเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับก็ เงียบนะครับผม นี่นะฮะ เสียงเครื่องยนต์ก็เงียบๆนะครับผมเบ้าโช้คซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานไม่มีชนหนักนะครับผมซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผมฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะฮะเนี่ยฝากระโปรงเดิมจากโรงงานไอสิ่งที่เห็นนี่ก็จะเป็นแผ่นกันความร้อนก็จะบุบสลายตามกาลเวลานะครับเปลี่ยนก็ไม่กี่บาทนะฮะอันนี้ เครื่องไอไม่ไม่ไอไม่ควันน้ำมันเครื่องก็ไม่ดำนะครับยังใสอยู่นะฮะนี่นะฮะไม่ไอไม่ควันสามารถขับขี่ทางไกลได้เลยรถโดยรวมเก็บงานให้พร้อมใช้งานนะครับผมช่วงลงช่วงล่างเก็บงานให้หมดแล้วนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่าครับ ความพิเศษของคันนี้นะครับ วิทยุนะครับ มีจอ Android มาให้ด้วยนะครับสามารถดู YouTube ดู Google Map ได้นะครับนี่นะฮะ เจ้าของเก่าใส่จอ Android มาให้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะใส่จอ Android มาแอร์เป็นระบบแบบออโต้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มนวดนะครับเวลาเรา นั่ง ในนั่งที่ฝั่งคนขับนะครับก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีนวดเวลาเหมือนเก้าอี้นวดตามห้างนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเสียเงินลงองค์ลงอ่างหรือเสียเงินให้คนนวดให้นะครับก็ขับรถไปก็นวดหลังสบายๆนะครับผมนี่นะฮะออปชันที่โตโยต้าใส่มาให้แล้วก็บอกเลยว่าออปชันตัวนี้มันไม่ได้มีในรถทุกคันมันจะมีแค่บางคันที่เป็นสเปคพิเศษแปลกๆเท่านั้นนะครับผมออติสนะฮะ เบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็มีเบาะนวดด้วยเนี่ยผมนวดอยู่ก็รู้สึกสบายดีนะครับไม่เมื่อยนะฮะออติสเป็นรถที่อึดถึกทนราคาไม่แพงอะไหล่ถูกนะครับผมแล้วก็ไม่จุกจิก นะครับผมจึงสรรหามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ใช้งานกันเนื่องจากราคามันไม่แพงจับต้องได้ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็น่าใช้งานนะครับสมรรถนะดีกว้างขวางนั่งสบาย คนนิยมใช้นะครับผมแล้วก็เป็นรถที่ประหยัดไม่ได้เครื่อง หนึ่งจุดหก กับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นี่คือการกินน้ำมันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ หนึ่งจุดหก นะครับสเปคโรงงานอยู่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ด กิโลลิตรส่วนเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อยู่ สิบห้าจุดแปด กิโลลิตรนะครับต่างกันไม่ไม่เกินโลนะครับหนึ่งลิตรต่างกันไม่เกินโลนะครับผมและการขับขี่นะครับถ้ายิ่งอยู่ต่างจังหวัดเหยียบๆนะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด สมรรถนะในการเหยียบหรืออัตราการเร่งแซงนี่คือถือว่าคล่องตัวและรวดเร็วจวดจ้านะครับผม นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ Toyota Altis คันนี้นะครับผมรีบจับรีบจองนะครับผมบอกเลยสเปคดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผม ที่จะได้เบาะนวดนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับและไอเทมเลยนะครับหายากนะครับผมบอกเลยนะฮะจัดมาให้แล้วนะครับ คัดรถสเปคดีๆสภาพดีๆแบบนี้มาให้แล้วนะครับรีบจับรีบจองนะครับผมตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ ไม่สะดวกมาดูรถสามารถส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับด้วยการส่งสไลด์นะครับอยู่ไกลส่งแพงอยู่ใกล้ส่งถูกอยู่กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าถูกใจรีบยกหูนะครับผมแล้วก็ให้สิทธิ์คนที่พร้อมก่อนนะครับผมปรึกษาเพื่อนปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ปรึกษาช่างให้ครบเรียบร้อยก่อนค่อยยกหูหาเรานะครับผมราคาต่อรองได้แค่นิดหน่อยนะครับขายไม่แพงเงินสดเท่านั้นด้วยนะครับผมยังไงก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยฝากกันไว้ด้วยครับกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ใครถูกใจรีบขับรีบขาหามาเลยนะครับโทรได้เลยครับผมขอบคุณครับ